สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koikoi_chosenbrand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบต่างๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสะพายแล้วเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้าง ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบใน Chanel บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้เนี่ยก้อยก็อยู่ในช่วงของปลายเดือนกันยาปี 2022 นะคะ นั่นก็คือช่วงของคอลเลกชัน 22K เป็นช่วงของ Fall Winter นะคะ แล้วก็วันนี้ใบที่เอามารีวิวให้ดูเนี่ยคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือ Chanel 19 นะคะ ใบนี้เป็นไซส์ 26 สิ่งที่เขาว้าวนะคะ นั่นก็คือสังเกตจากหนังนะคะ หนังเนี่ยเขาจะเงาแวบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็น shiny นะคะ คือเป็นแบบหนังวัวด้วยนะ คือเขาจะเรียกว่าเป็น shiny Calfskin ซึ่งถ้าเพื่อนๆใครที่ติดตาม Chanel 19 เนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้นะปัจจุบันเขาจะทำแต่ lambskin หนังแกะเท่านั้นนะคะ ซึ่งย้อนไปก่อนหน้านี้เขาจะมีหนัง goat skin ที่เป็นหนังแพะ ซึ่งเป็นหนังที่ทนแล้วก็ขายดีมากในตลาดนะคะ คือแบบว่าในตลาด resale เนี่ยจะตามหาแต่ goat skin นะคะ แต่ว่าถ้าตอนนี้คือเขาหลุดออกมานะคะในคอลเลกชัน 22K เป็นแบบ Special Collection สำหรับ 19 เลยคือคุณได้หนังวัวหนัง calfskin ซึ่งเป็นหนังที่ทนมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับความเงา ซึ่งมันก็เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความ 19 แต่ว่าก็ยังกังวลว่าเฮ้ย lambskin หนังแกะจะเป็นรอยง่ายไหมเนี่ยก็แนะนำให้มาเสาะหาใบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นอะไหล่หน้าเงิน ซึ่งมีหลายๆคนนะที่แบบเป็นแฟนๆอะไหล่เงินเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าความเงินเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยแต่งตัวง่ายแล้วเราก็จะกล้าหิ้วกล้าหยิบจับเขานะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยความ fade ของอะไหล่เนี่ยมันจะน้อยลง เพราะว่ามันสีขาวมันก็จะไม่ค่อย fade เท่าไหร่เนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวก้อยจะแจ้งไซส์นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยดูรีวิว 19 มาก่อนเลยเนี่ยที่เขาเรียกว่า 26 นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดของ 19 เพราะว่าเขาหน้ากว้าง 26 เซนเป๊ะนะคะ นั่นก็คือเท่ากับ 10 นิ้ว แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะประมาณ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็สายของเขาเนี่ยเวลาสะพายตั้งตรงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 18.5 นิ้ว เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับตัวที่เป็นคลาสสิก 10 นะคะ คือถ้าคลาสสิก 10 เนี่ยหน้ากว้างเนี่ยจะเท่ากันกับ 19 เลยคือ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะประมาณ 5.5 นิ้ว ก็คือจะสูงกว่าสูงน้อยกว่า 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะอยู่แค่ 2.5 นิ้ว แล้วก็ เวลาสายตั้งตรงเนี่ยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูข้างๆกัน นี่นะคะเทียบข้างกันแล้วเนี่ยจริงๆหน้ากว้างเนี่ยคือเขาจะเท่ากันเลยนะคะ คือประมาณ 10 นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะดูมีความแบบเป็น structure กว่าตามสไตล์คลาสสิกนะคะ แต่ว่าตัว 19 เนี่ยเขาก็จะบวมๆเหมือนหมอนหน่อยนะคะ แต่จริงๆหน้ากว้างเท่ากันเลยคือ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยคลาสสิกจะอยู่แค่ 5.5 แต่ว่า 19 จะอยู่ 6.5 นะคะ เวลาเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาสูงกว่านิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้าง นะคะ ตัว 19 จะ 3 นิ้วนะคะ ส่วนตัวคลาสสิกจะ 2.5 นิ้ว เวลาเทียบกันก็จะต่างกันอยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัว 19 ถึงเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจุของหิ้วไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวห้างแล้วเป็นคนของเยอะเนี่ย เพราะว่าเขามีหน้ากว้างที่แบบเหมาะสมเท่ากับ 10 นิ้วนะคะ แต่ว่าเขาสูงกว่าแล้วก็กว้างกว่านะคะ แล้วก็รวมถึงรูปทรงเขาเนี่ยที่มีความยืดหยุ่นไม่ได้เป็นแบบทรงกระบอกชัดเจนทำให้เขาจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงด้านหลังนี่คือข้อดีที่สุดของ 19 คือตรงนี้เป็นช่องกว้างสามารถที่จะใส่โทรศัพท์ลงไปได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเปิดหน้ากระเป๋าบ่อย อันนี้เทียบให้ดูเวลาตั้งตรงนะคะ เวลาแบบห้อยตรงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว 19 เนี่ยเขาจะสายจะยาวกว่านะคะ เพราะว่าถ้าคลาสสิกเนี่ยสายตั้งตรงจะอยู่ที่ประมาณ 16 นิ้วนะคะ แต่ว่า 19 เนี่ยจะอยู่ที่ 18.5 นิ้ว แล้วก็สำหรับอะไหล่ 19 นะคะ เขาก็จะมีลูกเล่นที่สายแล้วก็สีนะคะ คือจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยจะเป็นอะไหล่สไตล์แบบโซ่บอยนะคะ แต่ว่าเขาจะเล่นสีอะไหล่ คือตรงนี้จะเป็นสีเงินด้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทองด้าน แล้วก็จะมีแบบที่เป็นผสมทองเงานะคะ คือเขาจะคล้ายๆกับแกเบรียล คือในตัวสายเนี่ยจะเล่นสีอะไหล่ผสมกันนะคะ แต่ว่าแกเบรียลเนี่ยเขาจะเป็นสายที่เป็นแบบคลาสสิกเนาะ แต่ว่า 19 เนี่ยจะเป็นสายที่มาจากบอยนะคะ เพราะฉะนั้น 19 เขาก็คือลูกผสมของความแบบว่าโลโก้ที่เป็นแบบโลโก้พิเศษใหญ่ๆ แล้วก็มีร้อยหนังนะคะ แล้วก็ตารางที่เป็นแบบ classic line นะคะ แล้วก็เอาบอยมาผสม แล้วก็เอาสีโซ่ของแกเบรียลมาผสมนะคะ แล้วก็เหตุที่ชื่อ 19 เนี่ยก็เพราะว่าทำในปี 2019 แล้วก็เป็นคอลเลกชันสุดท้ายนะคะ ที่คุณคาร์ล ลากาเฟลได้ออกแบบไว้ ส่วนด้านในของ 19 นะคะ เขาก็จะแบบง่ายๆเรียบๆแบบนี้ก็คือเป็นช่องโล่งๆนะคะ แล้วก็มีซิปด้านในอีก1ช่อง แล้วก็ข้อดีของ 19 นะคะ คือเป็นกระเป๋าที่เราสามารถหิ้วไปทำงานได้เลย เช่น เราสามารถใส่ iPad mini ลงไปใน 19 ได้เลยนะคะสำหรับ working woman นี่คือใส่มิดจมลงไปเลยนะคะ หรือว่าใครที่มี O case นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวอย่างตัวนี้จะเป็นไซส์ 8 นิ้วนะคะ ก็คือใส่ลงไปใน 19 26 ได้เลย นี่มิดจมลงไปเลย แล้วที่ก้อยชอบมากที่สุดนะคะ คือด้านหลังเราสามารถใส่โทรศัพท์ลงไปได้เลยนะคะ นี่โทรศัพท์อยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องหยิบจับล้วงกระเป๋าบ่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันก็แบบง่ายๆเลยใส่โทรศัพท์ใส่กุญแจรถได้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ใส่พวกของสำคัญหรือกระเป๋าสตางค์หรือเครื่องสำอางได้นะคะ เดี๋ยวจะมาสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสะพายแล้วเป็นยังไง อันนี้คือสะพายแบบตรงๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเขายาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าอะไหล่เงินเนี่ยคือแต่งปุ๊บเนี่ยมันดูเข้าแต่งตัวง่ายนะคะ หิ้วไปเที่ยวไปทำงานได้เลย หรือว่าจะสะพายข้างก็ได้นะคะ ก็คือกำลังดี ตัวก้อยไม่ได้สูงมากนะคะ อยู่แค่ 157 เซนนะคะ ก็คือแบบตัวกระเป๋าเขาอยู่สัดส่วนประมาณช่วงเอวนะคะ ช่วงสะโพกประมาณนี้ แต่โดยส่วนตัวนะคะ ถ้าก้อยจะถือเนี่ยก้อยจะชอบคล้องแขนแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ปล่อยตรงนี้ให้เป็นแบบตกแต่ง เพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำตัวนี้เอาไว้แบบคล้องแขนทั้งที แล้วก็ใช้เขาให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ลุคนี้จะสามารถเข้ากับพวกกางเกงยีนหรือว่าชุดกระโปรงไปทำงานก็ได้เหมือนกัน เราจะเอาสายเขาห้อยเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีข้างๆตรงนี้ไว้ตกแต่งก็ได้ หรือว่าจะหิ้วตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเก๋เหมือนกัน แบบว่าเป็นแบบทรงหิ้วเข้าออฟฟิศไปทำงานเดินห้างก็ชิลๆ อันนี้คือเทียบให้ดูนะคะว่าเวลาสะพายตรงๆแล้วเทียบกับคลาสสิก10นะคะ ก็คือคลาสสิก10เนี่ยสายเขาเวลาสะพายตรงเนี่ยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น 19 เนี่ยจะอยู่ที่ 18.5 นิ้ว ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้คือแบบสะพายข้างนะคะ ก็เทียบให้ดูเลยว่าถ้าตัว 19 ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณเอวล่าง ประมาณแบบกระดูกสะโพกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคลาสสิก10 ก็จะเต๋อๆเก๋ๆ ก็จะให้ลุคที่แตกต่างกัน วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้อง 19 ประจำคอลเลกชัน 22K ที่มีความพิเศษในด้านที่เป็น calfskin หนังวัวเงานะคะ เป็น shiny calfskin แล้วก็เป็นอะไหล่หน้าเงินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ลังเลกับ 19 อยู่ แต่ว่ากลัวว่าเฮ้ยจะได้หนัง lambskin หนังแกะนะคะ เพราะว่าหนังอื่นที่ทนทานเนี่ยเขาไม่ค่อยทำมาแล้วเนี่ยก็เอาใจช่วยเพื่อนๆนะคะ ขอให้ได้เจอน้อง 19 รุ่นของ 22K ที่เป็น calfskin หนังวัวเงานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไหล่ทองชอบความเงินชอบความ casual แต่งตัวง่ายนะคะ ก็แนะนำมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม IG ก้อยก้อย.shopping นะคะ แล้วก็ Line @chanel_chosen วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ